เรายังเข้าใจคติธรรมของพระบรมศาสดาไม่ตรงกัน เมื่อเข้าใจไม่ถูกต้องแล้วเราจะได้ความรู้ผิดๆไป และเราก็จะยึดมั่นถือมั่นในความเข้าใจผิดๆอยู่อย่างนั้น ย่อมเกิดการเสียหายต่อตัวเรามาก ดังนี้ ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข หมายความว่า เราต้องประพฤติธรรม ผลแห่งการประพฤติธรรมจะส่งผลให้เราอยู่เป็นสุข ไม่ใช่รู้ธรรมและอยู่เป็นสุข ทุกวันนี้มีแต่เรียนเพื่อรู้ แต่ไม่เรียนเพื่อปฏิบัติ เมื่อเรียนเพื่อรู้แล้วเกิดความรู้แล้วนำความรู้นั้นไปสอบ ใครจำได้ก็เขียนตอบได้ แล้วก็ได้ใบประกาศนียบัตร นั่นคือเรียนเพื่อรู้ ไม่ใช่เรียนเพื่อปฏิบัติ เมื่อเรียนเพื่อรู้แต่ไม่ปฏิบัติ ไม่ประพฤติย่อมอยู่เป็นทุกข์ หากประพฤติบ้างก็สุขบ้างทุกข์บ้าง ประพฤติตลอดก็สุขตลอด ธัมโมหเว รักขติธัมมจาริง ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม หมายความว่าต้องประพฤติธรรมต้องปฏิบัติธรรม ธรรมจึงจะรักษา หากไม่ประพฤติธรรมไม่ปฏิบัติธรรม ธรรมก็ไม่รักษา ประเด็นสำคัญอยู่ที่ประพฤติปฏิบัติ ประพฤติธรรมใดปฏิบัติธรรมใด ธรรมชนิดนั้นก็ให้การรักษา ประพฤติได้มากรักษาได้มาก ประพฤติได้น้อยก็รักษาได้น้อย เป็นไปตามขีดขั้นแห่งการปฏิบัติเป็นสำคัญ ไม่ประพฤติเลยก็ไม่มีอะไรจะรักษาด้วยประการใดๆ ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ ธรรมที่ประพฤติดีแล้วนำสุขมาให้ หมายความว่าต้องประพฤติแล้วอย่างดี ไม่ใช่ประพฤติครึ่งครึ่งกลางกลาง ไม่ใช่ปฏิบัติตามอารมณ์ ไม่ใช่นึกอยากปฏิบัติก็ทำหนหนึ่ง คำว่าปฏิบัติดีแล้วหมายความว่าประพฤติเนืองเนือง ประพฤติเป็นนิจศีลแบบเอาใจจดจ่อ และปฏิบัตินั้นจะต้องให้ครบสู่3รอบ คือรอบที่1รอบที่2และรอบที่3คือทดลองแล้วทดลองอีกให้ปรากฏผลออกมาให้จงได้ จึงจะชื่อว่าประพฤติดีแล้ว เข้าเกณฑ์ที่ว่านี้จึงจะนำความสุขมาให้ เราประพฤติเล่นๆกันมาก เมื่อประพฤติเล่นๆก็ได้ผลเล่นๆ เราประพฤติจริงก็ได้ผลจริง เราประพฤติหย่อนก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง จากหนังสือผู้ใดเห็นดวงธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต โดยอาจารย์กรุณบุญมนุษย์ อดีตผู้ช่วยศึกษาธิการจังหวัดจันทบุรี